ออกามาสงคาส่ินทใต้ยอมนอวันนี้มันอดคาอกาย่ากออย่าเปเรื่องปเด็นให้งานติ๊กแช่กวบกำมสองกำมะนาออกคาแถวนอวยาประเยาบยาประเภยากยาบยาประเพจำยาบยาประเจำายาบยาปะเจำตายยาบยาประเจาบยาประเภได้ขึ้นยาบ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 พอเจ็ดมนอตาบะเภตาบตาประเภยากตาบตาประเภทจำตาบ ตาบะเพะจานาทับตาบะเพะจาตาตับตาปะได้ขัชะทับตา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 บขอบแยกลนอกทาบะเพะทับทาบะเพจยากทับทาปะเพจจาทับทาบะเพะจานาทับทาบะเพะจามตาทับทาปะเพจขัชะทับทาบตาบทาบทาบทาบขอบเก่าขนอกนาบะเพจนับนาบะเพจยากนับนาบะเพจจานับนาบะเพะจานานับนาบะเพะจาตานับ นาปลาแผนนบนาบนบนาบนาบนับคอสิปานอปาปะาแผนปาปาปลาแยักปาปาปลาแย่จำปาปาปลาแจำนาปบปาปลาแจำเถอะปัาปปาแ่นแยกปัปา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 โอคาดอกเาางหนองกบในคขอโอาหยาบหยาบยายาบยาาบอเจ็ดขา ตาบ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 ข้อแปดคำตาบทาบตาบตาบทับทับข้อเก้าคำหนับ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 ข้อสิบคำป้าบป้าบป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 ้าบปาบปาปาปา ออกขายยากรไปเริ่มเต็กแช่แถนพี่น้องแจ้งหน้าเขากุฏิกุหลาบคนอ๋เนาะครับออกขาเต็กก่อนเนี่ยสองก้อนเตะสองก้อนเนี่ยสีกส่ก้อนเตะสี่ก้อนเนี่ยเป็ดก้อนเนี่ยคันอ๋ขายยากรตัวและข้อล่างป้องใจเนี่ยก็ต้องตั้งคำาถามแต่วิดีโอใน,นคันอ๋อครับหูตัวหนึ่งคงว่าตัวหูสองตัวว่า,าวสองตัวคันอ๋ครับมาส่งขามยกรสอนจำก่อนไม่รอดนนค,คันอ๋อครับมาส่งคราม